สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีของมาส่งนะคะ ทั้งหมดสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาแกะของชิ้นแรกกันก่อนนะคะทุกคน นี่ อันนี้สั่งมาจากแอปน้ำเงินนะคะ Lazada ค่ะ ลองดูว่าคืออะไรเนาะ แกะของวันหยุดค่ะ วันนี้มานั่งแกะของเล่นๆกันนะคะ เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยออกจากบ้านแล้วเนาะ สั่งของก็วันสองวันก็ถึงทุกคน <laughs> วันหยุดเราก็มานั่งแกะของกันนะคะ เป็นแผ่นแปะแก้ปวดค่ะ อันนี้ซื้อใน ในแอปน้ำเงินน่ะ ราคามันจะประหยัดกว่านะ เพราะว่าเคยไปซื้อเนี่ยแผ่นเล็กแบบเนี้ย ในร้านขายยาค่ะ ขายแผ่นละหกสิบกว่าบาท ตัวนี้ อันนี้ก็ประมาณแปดสิบกว่าบาทค่ะ แต่ถ้าซื้อใน ในแอป น้ำเงินเนี่ย ราคาอยู่ที่ สามสิบบาท สามสิบบาทค่ะ ไม่เกิน สามสิบห้า แต่นี่ได้มาในราคา สามสิบบาท ฟรีค่าส่งนะคะ ตัวนี้ได้มาในราคา ห้าสิบบาท ฟรีค่าส่ง ถ้าเกิดว่าเราซื้อหลายชิ้นมันก็จะเหลือ สี่สิบ กว่าบาท อัน อันนี้ก็จะเหลือแบบ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบแปด บาท อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ส่งไวด้วยนะคะ อันเนี้ยที่ซื้อไว้เยอะๆอ่ะ อันนี้ซื้อบ่อยมากเลยนะทุกคน เพราะว่า ปวดเท้าอะค่ะ มัน มันช่วยได้ทั้งปวดหลัง ปวดเท้า อันนี้แปะเท้าก่อนนอนดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทายาให้มันเลอะที่นอนก็คือแปะตัวนี้แล้วก็นอนได้เลยค่ะ ตัวนี้อันนี้สั่งมา อย่างละสามชิ้นได้สินค้าครบนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสั่งได้นะ ค้นหาคำว่าแผ่นเสือแก้ปวดเนาะ แล้วก็ เข้าไปดูได้ค่ะ มันจะมีร้านที่ส่งจากประเทศจีน แล้วก็ร้านที่ส่งจากประเทศไทย เลือก เลือกร้านที่ส่งจากประเทศไทยนะคะ จะ จะได้สินค้าไม่เกินสามวันค่ะ ได้สินค้าไวมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้สินค้าครบถ้วนค่ะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อชิ้นที่สองกันนะคะ เดี๋ยวไปคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ